สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการแปลงทางเรขาคณิตนะคะ โดยการนำใบงานที่ เจ็ด ของ dltv ซึ่งเป็นใบงานที่รวมการแปลงทั้ง สาม รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขนาน การสะท้อน แล้วก็การหมุนมารวมอยู่ในหนึ่งใบงานนี้นะคะ มาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับการแปลงทั้ง สาม รูปแบบนะคะ การเลื่อนขนานก็คือการที่ รูปต้นแบบเคลื่อนที่ไปในทิศใดทิศหนึ่งนะคะ ในแนวระดับเดียวกัน อย่างเช่นรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ เคลื่อนที่ไปทางขวาเป็นรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นะคะ แบบนี้เป็นรูปแบบของการเลื่อนขนานนะคะ ทิศทางของรูปไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สามารถที่จะเลื่อนรูปไปทับกันสนิทพอดี ต่อไปการแปลงในรูปแบบที่สองก็คือการสะท้อนนะคะ การสะท้อนจะเป็นการพลิก ผ่านเส้นสะท้อนหรือเป็นการพับผ่านเส้นสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น รูปสีฟ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C พับผ่านเส้นสะท้อนแล้วมาเป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนก็คือรูปสามเหลี่ยมสีเหลือง รูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เวลาที่เราพับผ่านนะคะ จุดที่อยู่ไกลจากเส้นสะท้อนเมื่อมาอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะอยู่ ไกลจากเส้นสะท้อนเหมือนเดิมนะคะ ระยะทางจากจุดนะคะ มาถึงเส้นสะท้อน ก็จะเท่ากับจุดสมในใหม่มาถึงเส้นสะท้อนแบบนี้นะคะ รูปสองรูปนี้จะเท่ากันทุกประการแต่เราต้องจับรูปใดรูปหนึ่งพลิกไปหากันนะคะ นี่ก็เป็นสมบัติของการสะท้อนนะคะ ต่อไปการ แปลงรูปแบบที่สามก็คือการหมุนนะคะ การหมุนก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะคะ ในทิศทางทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกา ในรัศมี วงกลมนะคะ อย่างเช่นจุด C นี้ หมุนไปเป็นจุด C prime นะคะ ด้วยองศาของการหมุนตรงนี้นะคะ เท่าไหร่ แต่ละจุดจุดอื่นๆก็จะหมุนไปในทิศทางเดียวกันด้วย ขนาดองศาเดียวกันแบบนี้นะคะ รูป แต่ละรูปนะคะ ก็จะสามารถที่จะหมุนไปทับกันพอดีโดยไม่ต้องพลิกรูปนะคะ ถ้าเป็นการหมุน สำหรับใบงานที่เจ็ดนะคะ เราก็จะนำความรู้เรื่องการเลื่อนขนาน การสะท้อน แล้วก็การหมุนมาใช้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า จากรูปต้นแบบนะคะ ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะก็มองไปที่รูปในโจทย์ก็คือสามเหลี่ยมสีน้ำเงินก็จะเป็นสามเหลี่ยม A B C นะคะ แล้วก็แปลงไปเป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดงนะคะก็คือสามเหลี่ยมที่อยู่ทางขวาสุดนะคะ การจะเป็นสามเหลี่ยมสีแดงนั้นเราจะต้องทำการแปลงทางเรขาคณิตนะคะโดยสองขั้นตอนซึ่งในนี้เขาระบุขั้นตอนมาให้เราแล้วนะคะ ในการแปลงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีน้ำเงินแล้วก็ขยับมาเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นรอยประแล้วก็ใช้ขั้นที่สองเพื่อจะ มาเป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดงนะคะโดยขั้นที่หนึ่งเขาบอกว่า ให้เลื่อนขนานรูปสีน้ำเงินนะคะไปทางขวามือกี่หน่วยนะคะนักเรียนก็มาสังเกตว่า หาจุดสมในของเขาก่อนอย่างตรงนี้เป็นจุด A ใช่ไหมคะเขาจะต้องสมในกับจุดตรงนี้นะคะ แล้วจาก A มาทางนี้นะคะโจทย์บอกเราแล้วว่าไปทางขวานะคะเราก็นับมาทางขวาจนมาถึงจุดนี้ว่าผ่านมากี่ช่องนะคะจาก A มานี้หนึ่งช่องสองช่องสามช่องนะคะแสดงว่าเขาจะต้องเลื่อนมาทางขวาสามหน่วยนะคะ เราก็เอามาตอบในข้อที่หนึ่งว่าสามหน่วย นะคะบางคนบอกว่าสามหน่วยจริงหรือเปล่าเราก็ดูจุดอื่นๆนะคะจาก B มาจุดนี้ก็หนึ่ง สอง สาม C มาถึงจุดสมในใหม่ก็หนึ่ง สอง สาม สามหน่วยเช่นเดียวกันทุกๆจุดนะคะ จากนั้นขั้นที่สองเขาบอกว่าใช้การหมุนนะคะ โดยใช้อะไรเอ่ยเป็นจุดหมุนนะคะนักเรียนก็หาว่าจุดไหนที่คงที่นะคะจะเห็นว่าจุดที่คงที่ก็คือจุด ตรงนี้นะคะถ้าครูให้จุดตรงนี้คือจุด A prime นะคะตรงนี้เราก็จะตอบตรงนี้ว่าเป็น A prime เป็นจุดหมุนนะคะ แล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาด้วยขนาดของมุมกี่องศา นะคะ เป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะทวนเข็ม ถ้าไปฝั่งนี้นะคะเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาถ้ามาฝั่งนี้เรียกว่าตามเข็มนาฬิกานะคะดังนั้นเขาบอกว่าทวนเข็มนาฬิกากี่องศานะคะนักเรียนก็ดูนะคะ ตัวนี้จากจุดนี้นะคะรูปเดิมคือรูปนี้แล้วหมุนทวนเข็มก็คือมาฝั่งนี้ นะคะวิธีการดูว่าเป็นกี่องศาก็ให้นักเรียนดูด้านที่สมในกันนะคะถ้าคุณครูสนใจด้านนี้นะคะเขาก็จะขยับมาเป็น ด้านคู่สมในตัวนี้นะคะก็วัดขนาดของมุมจากเส้นนี้มาถึงเส้นนี้กี่องศาคะ เก้าสิบองศาเก่งมากค่ะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนถ้าคุณครูเขาเขียนตรงนี้เป็นตามเข็มนาฬิกานะคะถ้าเกิดเขาไม่ทำเป็นทวนเข็มแต่เขาถามเราว่าถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจากสามเหลี่ยมนี้มาเป็นสามเหลี่ยมนี้เราจะต้องตอบว่าตามเข็มนาฬิกากี่องศาคะ สองร้อยเจ็ดสิบองศาเก่งมากค่ะเพราะว่าการหมุนนะคะถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไม่ว่าจะตามเข็มหรือทวนเข็มจะเป็นรูปเดียวกันแต่ถ้าเก้าสิบของทวนเข็มก็จะเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบของตามเข็มนาฬิกานะคะดังนั้นถ้าโจทย์เปลี่ยนคำถามตรงนี้เราก็เปลี่ยนคำตอบได้นะคะซึ่งขณะเดียวกันถ้าตามเข็มนาฬิกาเก้าสิบองศาก็จะเป็นทวนเข็มสองร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันสลับกันนะคะตอนนี้ก็เพิ่มเติมความรู้ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ จากรูปต้นแบบคือรูปสามเหลี่ยม สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนไปเป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดงเกิดจากสองขั้นตอนนะคะ น้ำเงินคือสามเหลี่ยม A B C นะคะจากรูปนี้มาเป็นรูปที่เป็นรูปประ โจทย์ไกด์ให้แล้วว่าเป็นการสะท้อนเป็นขั้นที่หนึ่ง นะคะถ้าสะท้อนจากรูปนี้มาเป็นรูปนี้ได้นะคะจะต้องใช้เส้นไหนเป็นเส้นสะท้อนคะ ใช้แกน y เก่งมากค่ะ พอใช้แกน y เป็นเส้นสะท้อนนะคะ เราก็จะตัดรูปสีน้ำเงินออกเป็นสองส่วนอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนที่หนึ่งนี้ก็จะพับผ่านเส้นสะท้อนมากลายเป็นฝั่งนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อเราตัดตรงนี้นะคะส่วนที่สอง ก็จะเป็นส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะพับผ่านเส้นสะท้อนมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะกลายเป็นรูป ตรงนี้ของสามเหลี่ยมรอยประนะคะก็เลยได้รูปสามเหลี่ยมรอยประใหม่ออกมาเป็นรูปนี้โดยใช้แกน y เป็นเส้นสะท้อนนะคะ ต่อไปเมื่อสะท้อนแล้วได้รูปรอยประ จะไปเป็นรูปสามเหลี่ยมใหม่สีแดงด้วยการหมุนนะคะ ใช้จุดใดเป็นจุดหมุนคะ ใช้จุดตรงนี้นะคะจะเห็นว่าจากที่เราสะท้อนมานะคะจาก A ถ้านักเรียนให้จุดนี้เป็นจุด A prime นะคะ A prime ก็จะเป็นจุดหมุนของเรานะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ด้วยขนาดของมุมเท่าไหร่นะคะโจทย์ต้องการให้เราตอบทวนเข็มนะคะดังนั้นเราก็ต้องวัดด้านที่สมในกันก็คือด้านนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงด้านเดียวกันนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านนี้ กับด้านนี้เป็นด้านสมในกันสังเกตรูปนะคะ ดังนั้นเราจะต้องวัดจากมุมนี้มาถึงนี่นะคะในทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นกี่องศาคะ สองร้อยเจ็ดสิบองศา เก่งมากค่ะซึ่งขณะเดียวกันถ้าเขาตอบตรงเนี้ยถ้าเขาถามว่าตามเข็มนักเรียนต้องตอบเท่าไหร่คะ ถ้าโจทย์ถามว่าถ้าตามเข็มนาฬิกาล่ะจะตอบเท่าไหร่นักเรียนก็จะต้องตอบเท่าไหร่คะเก้าสิบองศานะคะเพราะว่าถ้านักเรียนดูตามเข็มจะหมุนแค่จากตรงนี้มาที่ตรงนี้นะคะเก้าสิบองศา แต่ถ้าเราทวนเข็มเราจะต้องหมุนจากนี่มาจนถึงนี่ก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะซึ่งก็จะได้ภาพ ที่เกิดจากการแปลงเป็นภาพเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะรูปต้นแบบสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนไปเป็นรูปสีแดงเกิดจากสองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่า จากน้ำเงินนี้หมุนไปเป็นรอยประนะคะใช้จุดใดเป็นจุดหมุนคะ จุดที่คงที่คือจุด A ในรูปนะคะ ดังนั้น A จะเป็นจุดหมุนหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาจำไว้ว่าทวนไปซ้าย นะคะ ตามไปขวา อ่ะทวนไปซ้ายหาด้านสมในกันก่อนถ้าคุณครูสนใจด้านที่สั้นตัวนี้นะคะ ถ้าหมุนทวนเข็มคุณครูก็จะหมุนจากนี่ไปจนถึงด้านสั้นก็คือตรงนี้ อ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นกี่องศาคะ ตัวนี้ ทวนเข็มนาฬิกาอ่าหมุนจากนี่มาทางนี้ คนอันนี้คุณครูใส่รูปผิดนะคะ อ่าเมื่อกี้คุณครูหมุนจากรอยประไปเส้นน้ำเงินนะคะแต่ตอนนี้เส้นน้ำเงินเป็น รูปต้นแบบเราจะต้องหมุนจากสีน้ำเงินมาหารอยประนะคะก็คือหมุนจากเส้นนี้ มาทางเส้นนี้นะคะ ใช้กี่องศาคะ เก้าสิบองศาเก่งมากค่ะ ตรงนี้ก็จะตอบเก้าสิบองศา นะคะถ้าเขาถามทวนเข็มแต่ถ้าเขาถามตามเข็มก็จะต้องเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศาเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะหลังจากที่เราหมุนมาเป็นรูปนี้แล้ว เราทำยังไงต่อให้เป็นรูปนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ารอยประฝั่งนี้จะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแกน x นะคะรูปใหญ่ฝั่งนี้ก็จะพับไปอยู่อีกด้านหนึ่งของแกน x ดังนั้นการพับผ่านก็คือการอะไรคะ การสะท้อนเก่งมากค่ะดังนั้นขั้นที่สองเราจะต้องมาใช้ สะท้อนนะคะ อ่าขั้นที่สอง การสะท้อนโดยมีอะไรเป็น เส้นสะท้อนคะ อ่าเวลาพูดถึงการสะท้อนก็จะต้องพูดถึงเส้นสะท้อนโดยใช้แกน x เป็นเส้นสะท้อน นะคะ แล้วก็สะท้อนไปเป็น ภาพที่ได้จากการแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ ต่อไปไปต่อที่ข้อสี่เลยค่ะ รูปต้นแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน แล้วก็แปลงไปเป็นรูปสาม อ่า รูปสี่เหลี่ยมสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เกิดจากขั้นที่หนึ่งจากสีน้ำเงินไปเป็นรูปประนะคะ จะเห็นว่าฝั่งนี้ขยับไปอยู่อีกข้างหนึ่งของแกน x แล้วก็ส่วนบนนะคะ ก็จะ พลิกมาที่ด้านล่างของแกน x แสดงว่าเป็นการอะไรคะ การสะท้อนเก่งมากค่ะ อ่า การสะท้อนผ่านแกนอะไรคะ แกน x เก่งมาก มีแกน x เป็น เส้นสะท้อน พูดถึงการสะท้อนต้อง พูดถึงเส้นสะท้อนนะคะ ต่อไปเมื่อเป็นรูปนี้แล้วจะเห็นว่าเขาขยับไป ทางทิศไหนคะ ไปด้านซ้ายนะคะ ไปกี่หน่วยเอ่ย อ่า ใช้การอะไรเอ่ย ขยับไปด้านซ้ายต้องเป็นการ เลื่อนขนานนะคะ เพราะว่าไม่มีการพลิกรูป อ่า เลื่อนขนานไปทางซ้าย นะคะ แล้วดูว่าจะเลื่อนไปกี่หน่วยนักเรียนก็ดูจุดสมในนะคะ ตรงนี้มาเป็นจุดตัวนี้นะคะ ขยับมา อยู่ที่นี่ เขาขยับไปซ้ายกี่หน่วยนักเรียนก็ดูตามช่องเลยนะคะ นับช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะคะ ไปที่ซ้ายมือ เจ็ด หน่วยนะคะ แบบนี้เป็นต้น ต่อไปข้อที่ห้านะคะ รูปต้นแบบเป็นรูปสีน้ำเงิน แปลงไปเป็นรูปสีแดงเหมือนเดิม สีน้ำเงินคือรูปนี้นะคะ แล้วเขาก็มีการเปลี่ยนทิศทางนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนทิศทางนี้จะเห็นว่าจากหัวอยู่ฝั่งนี้ไปเป็นหัวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แสดงว่าน่าจะเกิดจากการอะไรคะ การหมุน ดังนั้นขั้นแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นการหมุนก่อนนะคะ พอพูดถึงการหมุนเราก็จะต้องไปพูดถึงจุดหมุนนะคะ จุดไหนคงที่จุดนั้นเรียกว่าจุดหมุน ก็คืออะไรคะ ใช้จุด D เป็นจุดหมุน แล้วจุด D ตัวนี้นะคะ จะหมุนไปในทิศไหน ตรงนี้ตอบได้สองคำตอบนะคะ อาจจะตอบทวนเข็มหรือตามเข็มก็ได้นะคะ สังเกตว่าเราจะถ้าเราสนใจตรงด้าน เอ ดี นะคะ มาเป็นด้านสมในของเขาก็จะเป็นด้านนี้นะคะ นักเรียนก็ดูว่าถ้านักเรียนพูดถึงตามเข็มก็จะใช้กี่องศาคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ขณะเดียวกันถ้าหมุนทวนเข็มมาฝั่งนี้ก็จะหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มก็ได้นะคะ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คุณครูขออนุญาตใช้เป็นหมุนทวนเข็มนะคะ อ่าแต่รูปคุณครูตรงนี้คุณครูเขียนตามเข็มใช่ไหมคะ อ่าถ้าหมุนทวนเข็มจะเป็นทิศตรงไหนเอ่ย ก็จะเป็นทิศด้านนี้มาด้านนี้นะคะ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้คือทวนเข็มนะคะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นตามเข็มนะคะ ตอบตัวไหนก็ได้ ถูกทั้งสองตัวนะคะ ถ้าครูตอบว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็จะเป็นมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ต่อไปพอหมุนมาเป็นรูปรอยประนี้แล้วจะสังเกตว่าเขานะคะ ตรงนี้แหลมอยู่บนนะคะ พอมาข้างล่างปรากฏว่าแหลมจะไปอยู่ข้างล่างนะคะ แหลมเคยอยู่ไกลกลายเป็นแหลมอยู่ไกล แบบนี้จะเป็นการสะท้อนนะคะ ก็คือการพลิกจากบนลงล่างนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นการเลื่อนรูปนี้จะยังคงทิศทางเหมือนเดิม ก็คือแหลมอยู่บนข้างล่างก็จะแหลมนะคะ ฝั่งเล็กตรงนี้แบบนี้นะคะ ดังนั้นสังเกตได้เลยว่าจากรอยประมาเป็นรูปสีแดง นั้นเขาเกิดการสะท้อนเก่งมากค่ะ ทีนี้พอพูดถึงการสะท้อนนักเรียนก็จะต้องหาเส้นสะท้อน ถามว่าใช้อะไรเป็นเส้นสะท้อนคะ ใช้แกน x นะคะ เพราะว่าเขาพับผ่านลงมาข้างล่างนะคะ โดยใช้แกน x เป็นเส้นสะท้อน แล้วก็จะได้ภาพที่เกิดจากการแปลงเป็นรูปสีแดงนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ รูปต้นแบบเป็นรูปสีน้ำเงินเหมือนเดิม แปลงไปเป็นรูปสีแดงทำยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้จะสังเกตเห็นว่าเขาทำถึงสามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ตอนแรกจากรูปนี้มาเป็นรูปนี้ก่อนนะคะ จากรูปสีน้ำเงินมาเป็นรอยประสีเขียวก่อน แล้วก็ไปเป็นรอยประสีชมพู แล้วจึงค่อยขยับมาเป็นสีแดงฝั่งนี้นะคะ นักเรียนก็ดูขั้นที่หนึ่งคือรูปนี้อ่ะคุณครูเขียนเลขไว้นะคะ ต่อไปขั้นที่สองมาเป็นรูปนี้ แล้วก็ต่อมาขั้นที่สามขยับมาเป็นรูปนี้นะคะ ดังนั้นดูตอนแรก แหลมอยู่บนยังคงแหลมอยู่บนนะคะ สามเหลี่ยมตัวนี้อ้วนก็ยังเป็นอ้วนอยู่ล่าง แบบนี้แสดงว่าต้องผ่านการเลื่อนขนานนะคะ ดังนั้นขั้นที่หนึ่งก็จะต้องใช้การเลื่อนขนาน เลื่อนขนานไปทิศไหนนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าจากล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ เราก็ตอบว่าไปด้านบนนะคะ เวลาเลื่อนก็จะมีเลื่อนไปซ้ายไปขวาขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนะคะ ตอนนี้เราเลื่อนขึ้นบนหรือไปด้านบนด้วยระยะห่างเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณครูสนใจจุด D มาเป็นจุดนี้ ถ้าครูให้เป็น D prime ก็จะเป็นอะไรคะ ตอนนี้เลื่อนไปกี่จุดก็นับหน่วยเลย หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง และหกช่อง ก็แสดงว่าเลื่อนไปด้านบน หก หน่วยนะคะ นักเรียนก็สามารถเช็คทุกๆจุดว่าเลื่อนไปหกหน่วยเหมือนกันไหม อย่างเช่นถ้า C ไปเป็นจุดสมในตัวนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็เลื่อนไปหกเท่าๆกันทุกจุด ต่อไปขั้นที่สองจากรูปนี้ไปเป็นรูปนี้นะคะ มีจุดคงที่คือจุดนี้นะคะ นักเรียนจะให้เขาเป็นจุดอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะแปลงรูปต้นแบบไปนะคะ เราก็เขียนจุดสมในกับจุดเดิมจาก C ก็เป็นอะไรคะ C prime นะคะ ก็จะเป็น C prime มาตรงนี้ หรือนักเรียนจะแต่งแต่งตั้งชื่อจุดนี้จุดใหม่ก็ได้นะคะ แต่นักเรียนก็จะต้องตอบตรงนี้ให้สัมพันธ์กันนะคะ ตัวนี้มีจุดคงที่คือจุดนี้แสดงว่าเขาต้องทำโดยการแปลงประเภทไหนคะ การหมุนเก่งมากค่ะ ถ้ามีจุดคงที่เราก็จะต้องพูดถึงการหมุน พอพูดถึงการหมุนก็จะต้องพูดถึงจุดหมุนนะคะ จุดคงที่คือจุดหมุนในรูปนี้เราให้เขาเป็น C C เป็นจุดคงที่เขาก็จะเป็นจุดหมุน ใช้ C เป็นจุดหมุน ต่อไป แล้วจะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาตอบได้สองแบบนะคะ อันนี้ด้านสมในของเราคือด้านนี้ถ้าครูสนใจด้านนี้นะคะ ก็จะไปเปลี่ยนไปเป็นด้านนี้นะคะถ้าครูหมุน ตามเข็มนาฬิกามาฝั่งนี้ก็จะ เก้าสิบ องศา นะคะ หรือถ้าสนใจเป็นทวนเข็มนะคะ ถ้าทวนเข็มนักเรียนก็จะเป็นด้านนี้มาทางนี้จนถึงตรงนี้นะคะ ก็จะต้องตอบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ นักเรียนสามารถตอบ ตามเข็มก็ได้ เก้าสิบ หรือจะทวนเข็มก็ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ คุณครูขออนุญาตตอบ ตามเข็มนาฬิกาเนาะ หมุน ตามเข็มนาฬิกา ด้วยขนาดของมุม เป็นกี่องศาคะ ถ้าตอบตามเข็มก็ตอบ เก้าสิบ องศานะคะ แต่ถ้านักเรียนตอบทวนเข็มตรงนี้นักเรียนก็เขียนเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศา กลายมาเป็นรูปที่สองนะคะ ต่อไปขยับรูปที่สองมาเป็น ฝั่งนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งแคบอยู่ใกล้แกน y กลายมาเป็นฝั่งแคบอยู่ใกล้แกน y เช่นเดียวกัน แบบนี้แสดงว่าเขาเกิดการ พลิกผ่านแกน y การพลิกหรือการพับผ่านคือการอะไรคะ การสะท้อนเก่งมากค่ะ ดังนั้นขั้นที่สามเราจะต้องใช้การสะท้อน พอพูดถึงการสะท้อนเราจะต้องมาหาเส้นสะท้อนทันที โดยใช้แกน อะไรคะ อ่า โดยใช้แกน y ในรูปเขาไม่เห็น x ไม่เห็น y หนูสามารถเติมเข้าไปได้นะคะ แกนนอนคือแกน x แกนตั้งคือแกน y โดยใช้แกน y เป็น เส้น สะท้อน นะคะ แล้วก็จะได้ ภาพที่เกิดจากการแปลงเป็นรูปสีแดงตามที่โจทย์ต้องการนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิต นะคะ มีการสะท้อน การ เลื่อนขนาน การหมุนนะคะ นักเรียนก็ไปทบทวนนะคะ เลื่อน สะท้อนหมุน มีความเหมือนความต่างกันยังไงนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ความรู้คณิตศาสตร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ